โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งมาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับผม แล้วก็ อัปเดตครั้งใหม่เดี๋ยว ของงแป๊บหนึ่งนะครับผม เกมนี้เปิดมา มันก็นานแล้วนะ <laughs> เดี๋ยว แต่ทำไมมัน รีเป็นในเนี่ยซีซั่น1อ่ะเอ้ยไม่ใช่ซีซั่น1นี่ซีรีส์1อ่ะ เปลี่ยนชื่อเหรอ คืออะไรอ่ะ คือเราเคย เดี๋ยวนะ อันไหนวะ สักครู่นะครับผมสักครู่ มันเปลี่ยนจากไงวะลืมละ เปลี่ยนกรอบอย่างงี้ อุ้ย คือมันผ่านมานานแล้วนะทำไมเป็นซีรีส์1อยู่ โอเค ไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับผมก็เขาเริ่มนับใหม่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ใครที่ เล่น Call of Duty ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนี้ได้นะครับ ถ้ารู้ก็ช่วยชี้แจงนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับผม เราก็มาอยู่ใน patch ใหม่นะครับผม patch ใหม่อัปเดตใหม่ด่านก็ น่าจะมีโหมดพวก ใหม่ๆ เดี๋ยวขอชมก่อนอะไรบ้างวะเนี่ย คืออะไรเนี่ย ฝึกฝนความแม่นยำ ความแม่นปืนของคุณและเตรียมพร้อม สำหรับการ สู้สุดเร้าใจ มันคืออะไรวะ แต่เราไม่ชอบเล่นโหมดนี้นะครับผม แบบ multiplay เราไม่ค่อยชอบเนาะมันไม่ใช่เกมยาวนะครับผมโอเค เราไปเล่นที่เราถนัดกันดีกว่านะครับผมไม่เชิงว่าถนัดหรอกแต่ว่าชอบนะครับ โคตรชอบเลย มานิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นโหมด Battle Royale Classic นะครับ FPP เหมือนเดิมนะครับผม จริงก็มันต้องเป็น FPP อยู่แล้วนะครับผมเล่น อย่างอื่นไม่ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไป
You are the jump leader. Good luck.
โอเค มาแล้ว เดี๋ยวนะ คือตอนนี้เราเป็น leader นะครับผม leader มีใครอยู่บ้างนะ หรอ ไม่มีใครตอบเลย เขาไม่นี่ว่ะเขาไม่ enjoy กับเราวะขอเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับผม เล่นเกมนี้มันต้อง เปิดสุด คือจะบอกว่าไม่ค่อยได้เล่นเกมมือถือเลยเนาะอาทิตย์หนึ่งก็จะเจอแค่ครั้งเดียวนะครับผมคือจะมาเล่นแค่ครั้งเดียวเองนะเกมเดียวด้วยนะครับผมก็อย่าไปซีเรียสมากนะครับ ว่าช่วงนี้ก็กำลังติด เกมหนึ่งอยู่ ใครๆก็รู้ เต็มหู ลงไหนดี ลงนี่แม่งเลย เออ ถึงไหมเนี่ย น่าจะถึงอยู่นะ ถึงไหมอ่ะถึงดิ เออ ปืนอะไรวะเนี่ย คนลงไหมอ่ะไม่มีเนาะ ขอ โอ้มี AK ครับ นานจังเลย เฮ้ย จะเป็นยังไงถ้าใช้ AK คูณ3วะ ติดได้ไหมอ่ะ ใครขับพอ ขับมาทำไม เฮ้ยเพื่อนแบ่งกูด้วย โอ้ ใส่ไม่ได้เลย สามใส่ไม่ได้เลย เฮ้ยใส่ได้ดิโห
The revived flight
เดี๋ยวจะยิงให้ดู
1 minute.
<laughs> ยิงได้หรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่งนะ เฮ้ยกระแป๋วกระแป๋ว หมดเลี้ยวเลย ตอนนี้กูเดินอ้อมแล้วเนี่ย
EMP drone ready. The chip terminal is almost ready.
ไม่เคยเล่นคูณ3เลยนะ
The safe zone is collapsing.
Using adrenaline shot now.
Airdrop has been delivered.
อุ้ย ก็เอาเรื่องอยู่นี้
Engaging the enemy. Enemy down. Enemy eliminated.
Using adrenaline shot now.
ทำไมทีมเขาไม่คุยกับเราเลย
Drop has been delivered.
ไม่มีใครเลยอ่ะ เฮ้ย ไอ้ยะ ขอบคุณครับ แอดรับ ข้าเหมือนได้ยินเสียงอยู่ข้างหน้า หรือเปล่านะ
EMP drone ready. The revived flight will arrive in 1 minute.
วิ่งไปแล้ว เฮ้ย เบอร์3แตก โน
Your mate has been killed.
4ช่วยได้ไหมนะ
Get the dog tags and help them return to the battle. Chip terminal is almost ready. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. Your teammate is on the revive flight. The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Using first aid kit now.
The revived flight will arrive in 1 minute.
ก็มาสิ ทั้งวันยังได้อะบอกเลย
EMP drone ready. The last revived flight will arrive in 1 minute.
อุ้ย หน้าเราหน้าเรา มันชุบอยู่มันชุบอยู่เพื่อนยิงเลย ขวาขวามือ ขวามือขวามือ โอ้ ช่วยด้วย เหว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เบอร์สามไปไหนแล้ว ช่วยกันขอบคุณครับ สักครู่สักครู่ยาอยู่
EMP drone ready.
Using first aid kit now.
ข้างหน้ามี
Down to the last five.
เอาเว้ย
Airdrop has been delivered.
ลุงขับรถแล้วกูไม่ได้ยินอะไรเลยลุง
Chip terminal is almost ready.
เอาสไนมาทำไมมันเนี่ย
The safe zone is collapsing. Only two teams left, getting close to victory.
15คิวก็ยังดีนะก๊อฟ โอ้ไม่น่าจะถึงละ โอ้เหลือตัวเดียวละ จบละ โอ้จบแล้วได้แค่นี้เองหรือ เมื่อกี้เกือบตาย โอ้เซ็ง เซ็งจัด เซ็งจัดเลย โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจด้วยเนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับเกม Call of Duty Mobile นะครับผม เจอกันครับผม